คนวันนี้เราจะมากินมาการอง
มีลูกน้องแบบนี้เจ๊งพอดี
แล้วก็ปิด นี่
ตามสั่งจ้า ตามสั่งเปิดวันนี้วันแรกเลยนะ มาเร็วมาเร็วอร่อยชัวร์ อุ้ยเปิดใหม่ๆวันแรกเลยนะจ๊ะ
พ่อค้าจ๊ะฉันเอาข้าวผัดไม่ผักหนึ่งที่จ้ะ
ได้สิจ้านั่งรอได้เลยจ้า เปิดร้านปุ๊บ มีสาวๆสวยๆเข้าร้านปั๊บ โชคดีจริงเลย
ไม่ชอบกิน มันจะเป็นแบบนี้
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวพ่อค้านี่มันอะไรเนี่ย ฉันสั่งข้าวผัดไม่ใส่ผักนะไม่ใช่ข้าวผัดผัก
ฮะ เออ สงสัยผมน่าจะจำผิดอะครับ มันผัดผัดผักผักอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับ
พอเลยไม่ต้องแล้วเดี๋ยวก็ทำผิดอีกมันเปลี่ยนแล้วกันฉันเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแทน
ได้เลยครับถ้าเรื่องแค่นี้ easy easy เดี๋ยวมานะครับ
เก่งไม่เอาแล้ว
ข้าวผัดเผ็ดหน่อยเผ็ดน้อยจริง จริงแย่
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับ
ได้สักทีนะ เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไข่ตุ๋น
อร่อย
ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นไม่ใช่ไข่ตุ๋นพ่อค้าร้านนี้นี่มันยังไงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไอ้พ่อค้าหูตึงเอ้ย
คุณมาดูเป้าผมทำไมเป้าผมไม่ได้ตุงนะ
ทำอะไรของแกเนี่ยนอกจากหูไม่ดีแล้วยังทำตัวอุจจาระอีก พอเลยฉันไม่กินแล้ว
ลูกค้า มาดูเป้าฉันได้ไงเนี่ย ไม่ตุงทำไม
นี่มันร้านใหม่ที่เขาลือกันนี่หว่า ไอ้ช็อป ร้านที่เขาลือกันว่าเปิดใหม่คือร้านแกเองเหรอเนี่ย
ครับเฮียว่าแต่เฮียมาถูกได้ไงครับเนี่ย
ไหนขอลองฝีมือแกหน่อยดิ
ได้สิครับว่าแต่เฮียเอาอะไรล่ะ
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวใส่ถั่วเดี๋ยวไปนั่งรอนะ
เชิญครับ
ไม่เหมือนมือกินหมดนะ
เฮียฟุกนี่ใจดีจริงๆเลยอุตส่าห์มาอุดหนุนเราด้วย จัดไปจัดไป
เอาสีอะไรเดีย สีเขียวแล้วกัน สีแดง
กะเพราได้แล้วครับเฮีย มีอะไรหรือเปล่าครับเฮีย
ช่างมันเถอะไป มีอะไรก็ไปทำไป
ม่วง คำคือสีอะไร ม่วงคำ
ออกสีฟ้าฟ้า
อ๋อสีฟ้า
เฮ้ย ไอพ่อค้าหน้าใหม่
สีฟ้า ที่เป็นสีนี้ใช่ไหม
ข้าวอยู่วะ
สีน้ำเงินเหรอ
รับอะไรดีครับ
ฟ้าดิ
ข้าวผัดหมูสับไม่ใส่ผักไข่ดาว2 ฟอง ครับเชิญนั่งได้เลยครับ เร็วๆนะเว้ย โหดชะมัดเลย
ม่วงคำน้ำเงิน เงิน
อืม
เขียว เขียว เหลือง เหลือง แสด แสดอยู่ไหนสีส้ม
แกนี่ก็ทำน่ากินเหมือนกันนี่หว่า ไปไหนก็ไปไป ชาติของไอ้หมอนี่มันใช้ได้ว่ะ
ส้มไหน
เฮ้ยไอ้จ๊อบ ทำไมแกทำอาหารให้โต๊ะนั้นถูกแต่ทำให้ฉันผิดวะฉันอุตส่าห์มาอุดหนุนแกแต่แกกลับมาแกล้งฉันเนี่ยนะ
สีส้มอยู่ไหน
เฮียใจเย็นก่อนสิครับผมไม่ได้แกล้งเฮียนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน
ผมทำตามสั่ง
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ที่ลูกค้าสั่งทุกคนเลยอะ